สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับ ปัญหาเพียบ รถไฟความเร็วสูงไทยจีน ดีเลย์กว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สุริยะดันเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคาย เพื่อเชื่อมลาว เตรียมเทกระจาด สองจุดสาม แสนล้านบาท สุริยะนำทีมประชุมไทยจีนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงปักกิ่ง ชงครม.เคาะเฟสสอง นครราชสีมาหนองคาย วงเงิน สามจุดสี่หนึ่ง แสนล้านบาท ส่องความคืบหน้างานโยธา สิบสี่ สัญญา ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา เจาะปัญหาเวนคืน ปรับแบบ ใช้พื้นที่ป่าไม้ หน่วยงานรัฐ งานระบบออกแบบล่าช้า เพิ่งตรวจรับแบบเบื้องต้น มรดกโลกทับซ้อน ซี พี ยืดเยื้อ เร่งเฟสสอง นครราชสีมาหนองคาย สองจุดสาม แสนล้านบาท ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ บิ๊กโปรเจกต์อย่างโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร ที่มีวงเงินลงทุนสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท ปัจจุบันแม้จะเห็นว่าการก่อสร้างเริ่มมีความก้าวหน้ามากขึ้น แต่หากจะย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของไฮสปีดเทรนสายแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน มีพิธีเริ่มต้นก่อสร้างตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกศูนย์ ล่วงเลยมามากกว่า หก ปี แต่ภาพรวมการก่อสร้างยังไม่ถึงครึ่ง ล่าสุดเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด มีผลงานสะสมที่ สามสิบสองจุดแปดหกเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ล่าช้าถึง สามสิบสามจุดสี่เจ็ดศูนย์ เปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบหกจุดสามสามเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมุดหมายการเปิดบริการล่าสุดในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นั้นไม่ได้เพียงแต่ก่อสร้างงานโยธาเสร็จเท่านั้น แต่จะต้องมีทั้งงานระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกล รวมไปถึงการผลิตรถไฟ และการจัดตั้งองค์กรพิเศษ ขึ้นมาบริหารโครงการที่ยังต้องเร่งรัดให้เสร็จภายในระยะเวลา สี่ ปีที่เหลือนะครับท่านผู้ชม สุริยะนำทีมประชุมร่วมไทยจีน ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ กรุงปักกิ่ง วันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานร่วมกับนายหูเฮ่า เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีน ประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยจีน ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นการประชุมอย่างเป็นทางการภายใต้รัฐบาลใหม่ที่มีชื่อว่าเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีวาระสำคัญคือการติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างเฟสที่หนึ่ง ผลักดันโครงการเฟสที่สอง เป็นการเชื่อมโยงจากไทยลาวจีนนะครับ ฝ่ายไทยนั้นการรายงานการก่อสร้างโครงการช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาระยะที่หนึ่ง ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งมีความก้าวหน้าในด้านการรื้อย้ายและเวนคืนที่ดิน ในขณะที่งานโยธาแล้วเสร็จสองสัญญาจากทั้งหมด สิบสี่ สัญญา อีก สิบ สัญญาอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง และการลงนามรอลงนามอีกสองสัญญา โดยฝ่ายไทยแจ้งกับฝ่ายจีนว่าจะใช้ความพยายามอย่างสูงสุด เพื่อให้การสามารถดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จเปิดให้บริการในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ชงครม.เคาะเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคาย วงเงิน สามจุดสี่หนึ่ง แสนล้านบาท พร้อมกันนี้ยังได้แจ้งความคืบหน้าการดำเนินการของโครงการระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตร รวมมูลค่าการลงทุนทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง ล้านบาท ซึ่งฝ่ายไทยได้ออกแบบรายละเอียดงานโยธาแล้วเสร็จ และรายงาน อี ไอ เอ ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการแล้ว และเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบ คู่ขนานไปพร้อมกับอนุมัติโครงการภายในปี สองห้าหกเจ็ด รถไฟไทยจีนระยะที่สอง คณะกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดรฟท.ได้มีมติเห็นชอบโครงการเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายภายในปี สองห้าหกแปด ใช้เวลาการก่อสร้างงานโยธา สี่สิบแปด เดือน หรือ สี่ ปี ก่อสร้างระบบรถไฟฟ้า หกสิบหก เดือน หรือ ห้า ปีครึ่ง คาดแล้วเสร็จจะเปิดใช้บริการในปี สองห้าเจ็ดสาม หรือหลังจากเปิดบริการเฟสหนึ่งประมาณ สอง ปีนะครับท่านผู้ชม ตั้งงบปี หกเจ็ด ออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำโขงใหม่เชื่อมเวียงจันทน์ สำหรับโครงการรถไฟเชื่อมต่อจากจังหวัดหนองคายไปยังเวียงจันทน์ สปป.ลาว ฝ่ายไทยได้แจ้งความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ห่างจากสะพานเดิมประมาณ สามสิบ เมตร มีทั้งทางรถไฟขนาดมาตรฐานและทางขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมทางหลวงหรือทล.ศึกษาความเหมาะสม ปัจจุบันศึกษาแล้วเสร็จ ส่งมอบให้รฟท.ดำเนินการต่อ ซึ่งรฟท.ได้ขอรับร่างขอบเขตของงานและราคากลางเพื่อจ้างที่ปรึกษาออกแบบรายละเอียดแล้ว นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาพื้นที่นาทาเพื่อเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าและย่านเก็บกองตู้คอนเทนเนอร์ โดยรฟท.ได้ดำเนินการศึกษาในรูปแบบให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือ พี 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 เพื่อเป็นสถานีขนส่งสินค้าคอนเทนเนอร์ที่รับรองการเปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างทางรถไฟขนาด หนึ่ง เมตร และขนาดทางมาตรฐานคือ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร รวมถึงเป็นพื้นที่การขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบระหว่างทางถนนกับทางราง และพื้นที่สำหรับรวบรวมและกระจายสินค้า โดยจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น อาคาร คลังสินค้า การให้บริการคลังสินค้า รวมทั้งการให้บริการพิธีการทางศุลกากร เพื่อตรวจปล่อยสินค้า ตู้สินค้า การตรวจรังสีเป็นต้นนะครับ นาทาจะเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ เพื่อสนับสนุนการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างสามประเทศ ประเทศไทย ประเทศลาว และประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม เช็คสถานะรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แสนล้านบาท ผลงานสะสม สามสิบสองจุดแปดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน สามสิบสามจุดสี่เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงานรวม หกสิบหกจุดสามสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานโยธา สิบสี่ สัญญา แล้วเสร็จ สอง สัญญา กำลังก่อสร้าง สิบ สัญญา รอลงนามกับผู้รับจ้าง สอง สัญญานะครับท่านผู้ชม ปัญหาอุปสรรค ชาวบ้านร้องเรียนปรับแบบเวนคืนล่าช้า ขยายสัญญา โครงสร้างร่วม ซี พี มรดกโลก งานออกแบบติดตั้งระบบจัดหาขบวนรถไฟ วงเงินก่อสร้าง ห้าจุดศูนย์หก หมื่นล้านบาท ผลงาน ศู ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หกสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบเก้าจุดสี่ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันรฟท.ตรวจรับร่างแบบแล้ว ปัจจุบันจีนจัดหาวัสดุอุปกรณ์และผลิต ปัญหาอุปสรรคออกแบบล่าช้าช่วงโควิด นครราชสีมาถึงหนองคายระยะที่สอง ระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตร วงเงิน สามจุดสี่หนึ่ง แสนล้านบาท ออกแบบแล้วเสร็จรออนุมัติ อี ไอ เอ เตรียมเสนอครม.ประมูลปี สองห้าหกเจ็ด เปิดให้บริการปี สองห้าเจ็ดสาม ครับผม สำหรับงานโยธา ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาระยะที่หนึ่ง การก่อสร้างณเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมมีความคืบหน้าอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สามสิบสามจุดสี่เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบหกจุดสามสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสร้างเสร็จแล้ว สอง สัญญา อีก สิบ สัญญากำลังก่อสร้าง ล่าช้า เก้า สัญญา สร้างเร็วกว่าแผน หนึ่ง สัญญานะครับท่านผู้ชม มารับชมรับฟังความคืบหน้าแต่ละสัญญาครับผม มีดังนี้นะครับ สัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง สถานีกลางดง ปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร วงเงิน หกร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ก่อสร้างโดยกรมทางหลวงแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ช่วงสีคิ้วกุดจิก ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งเป็นผู้รับจ้าง คืบหน้า เก้าสิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จะแล้วเสร็จสิ้นเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี่ก็เลยมาแล้วนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ช่วงแก่งคอย กลางดง และปางอโศก บันไดม้า ระยะทาง สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าเก้า ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี เป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แผนงาน หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญา สามขีดสอง งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร วงเงิน สี่พั สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท มีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม หกสิบสามจุดศูนย์แปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า สามสิบสองจุดเก้าสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท มีบริษัทไทยเอนจิเนียริ่งและอุตสาหกรรมเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม ห้าสิบจุดหนึ่งแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน สี่สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม เจ็ดสิบสามจุดสามห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หนึ่งจุดสามสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน เจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า เอส พี ที เค จำกัด เป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า เจ็ดจุดสองสามแปดเปอร์เซ็นต์ แผนงาน สิบสี่จุดสามหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร เป็นช่วงที่มีโครงสร้างทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภา อยู่ระหว่างแก้ไขสัญญา สัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีบริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า เจ็ดสิบหกจุดศูนย์สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงาน เจ็ดสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า ซี เอ เอ็น บริษัทไชน่าสเตทคอนสตรัคชั่น บริษัท เอ เอส เอส โชติเอส เอนจิเนียร์ หนึ่ หนึ่งเก้าหกสี่ และบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้รับจ้างผลงานสะสม สามสิบเอ็ดจุดห้าหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แผนงาน เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดสี่ ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย วงเงินก่อสร้าง หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท มีบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม หนึ่งศูนย์จุดสี่สี่สี่เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ห้าสิบสามจุดสามสองหกเปอร์เซ็นต์ แผนงาน หกสิบสามจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ยังไม่ได้ลงนามสัญญา เนื่องจากมีประเด็นผลกระทบต่อแหล่งมรดกโลก และผู้ได้รับคัดเลือกขอปรับถ้อยคำในสัญญาจ้างนะครับ สัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม สองจุดศูนย์ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้า เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แผนงาน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาสุดท้ายนะครับ สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท มีบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งเป็นผู้รับจ้าง ผลงานสะสม ห้าสิบสามจุดหกสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน ศูนย์จุดศูนย์หกสองเปอร์เซ็นต์ แผนงาน ห้าสิบสี่จุดสองหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นผลงานโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับ ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม มีงานโยธาทั้งหมด สิบสี่ สัญญานะครับ ดำเนินการแล้วเสร็จ สอง สัญญา กำลังก่อสร้าง สิบ สัญญา รอลงนามกับผู้รับจ้างอีก สอง สัญญานะครับท่านผู้ชม เจาะปัญหาเวนคืนปรับแบบ ใช้พื้นที่ป่าไม้หน่วยงานรัฐ สำหรับปัญหาอุปสรรคสำคัญของโครงการได้แก่ การเวนคืนที่ดิน ซึ่งได้มีประกาศพรกเวนคืนที่ดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้า หกห้า และคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้น ได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์ค่าทดแทน เริ่มจ่ายค่าเวนคืนแล้ว ปัจจุบันส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาจากการประชาชนร้องเรียนปรับรูปแบบก่อสร้างในสัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา จากบริเวณโคกกรวดถึงบ้านใหม่ จากทางวิ่งระดับดิน ระยะทาง เจ็ดจุดแปดห้า กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับ ซึ่งมีค่าก่อสร้างเพิ่มอีก สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาท และใช้เวลาก่อสร้างเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบแปด เดือน รฟท.เตรียมเสนอบอร์ดขออนุมัติ ก่อนเสนอกระทรวงคมนาคมและครม.นะครับ และประชาชนในพื้นที่ตำบลกุดจิก ต้องการปรับรูปแบบก่อสร้างจากทางวิ่งระดับดิน เก้า กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับ ซึ่งอยู่ในสัญญา สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร โดยรฟท.เสนอแนวทาง โดยให้ขยับตำแหน่งสะพานกลับรถใต้สะพาน ทลสองเก้าศูนย์ เพื่อเพิ่มช่องระบายน้ำให้มากขึ้น ส่งมอบพื้นที่ช้า ต้องขยายเวลารับเหมาสามสัญญา ส่วนประเด็นการขอใช้พื้นที่หน่วยงานรัฐ ซึ่งมีทั้งกรมธนารักษ์ กรมชลประทาน กรมราชทัณฑ์ กรมป่าไม้ กรมเจ้าท่า และกองทัพบก ซึ่งแต่ละหน่วยงานมีขั้นตอนและใช้เวลาในการพิจารณา ส่งผลกระทบการส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างล่าช้า จนต้องมีการขยายเวลาสัญญาเพื่อชดเชยนะครับท่านผู้ชม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด บอร์ดรฟท.มีมติขยายเวลาของสัญญา สามขีดสอง สร้างอุโมงค์คลองไผ่ลำตะคองอีก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด วัน เนื่องจากเดิมสิ้นสุดวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ไปสิ้นสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เนื่องจากการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างล่าช้า ในส่วนของอุโมงค์คลองไผ่บริเวณลำตะคอง ซึ่งในสัญญาที่ สามขีดสอง มีงานก่อสร้างอุโมงค์จำนวน สี่ อุโมงค์ ได้แก่ หนึ่ง อุโมงค์คลองไผ่บริเวณลำตะคอง ซึ่งมีความยาวมากที่สุด สี่จุดสองห้า กิโลเมตร สอง อุโมงค์มวกเหล็ก สาม อุโมงค์ผาเสด็จ สี่ อุโมงค์หินลับ ที่ผ่านมาได้ทยอยส่งมอบพื้นที่ก่อสร้าง โดยอุโมงค์คลองไผ่เป็นพื้นที่สุดท้ายที่เพิ่งได้รับการอนุมัติจากกรมป่าไม้ สำหรับสัญญาที่ สามขีดสอง งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร มีระยะเวลาสัญญา หนึ่งพันแปดสิบ วัน บวกกับที่ได้รับการต่อขยายอีก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด วัน รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด วัน นอกจากนี้ยังมีอีกสองสัญญาที่ต้องขยายเวลาสัญญาจ้างก่อสร้างคือสัญญาที่ สี่ขีดสาม งานโยธา สำหรับช่วงนวนครถึงบ้านไผ่ และสัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ซึ่งอยู่ในขั้นตอนเตรียมเสนอบอร์ดรฟท.อนุมัตินะครับท่านผู้ชม มรดกโลกทับซ้อน ซี พี ยืดเยื้อ ในขณะที่อีกสองสัญญาที่ยังไม่ได้ลงนามก่อสร้าง คือสัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว มีประเด็นมรดกโลก ล่าสุด รฟท.ได้จัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือ เอช ไอ เอ ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาแล้วเสร็จ และส่งรายงาน เอช ไอ เอ ไปยังสำนักงานนโยบายและแผนพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสภ.แล้วเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อให้ทางสภ.จะจัดส่งไปยังยูเนสโกอย่างเป็นทางการต่อไป การศึกษารายงาน เอช ไอ เอ ดังกล่าว เพื่อให้เป็นไปตามคู่มือของศูนย์มรดกโลกฉบับปี สองศูนย์สองหนึ่ง โดยมีการวิเคราะห์แนวทาง หรือเลือกในการพัฒนาโครงการเพื่อลดผลกระทบต่อแหล่งมรดกโลกให้น้อยที่สุดนะครับ อีกสัญญาที่ยังไม่ได้ก่อสร้างคือสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร ที่มีประเด็นโครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ล่าสุด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า ทางบริษัทเอเชียเอราวันจำกัด เครือ ซี พี รับเป็นผู้ก่อสร้างทั้งหมด และมั่นใจว่าโครงการจะเดินหน้าต่อไป ขณะที่จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี กล่าวว่า การเจรจาเรื่องโครงสร้างร่วมมีทิศทางที่ดี คาดว่าหลังสิ้นสุดการขยายเวลารับบัตรส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด จะเห็นความชัดเจนที่ทำให้โครงการสามารถเดินต่อไปตามเป้าหมายนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ เชื่อมโยงประเทศไทยประเทศลาวประเทศจีนนะครับ เฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง ช่วงกรุงเทพถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ